สบายดี วันนี้เป็นวันที่แปด เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Today is eight November twenty twenty-one. Ici c'est Nong Khai, Thailand. Aujourd'hui c'est le huit novembre deux mille vingt et un. Ici c'est ville de Nong Khai de Thailand. เอาพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ชาวลาวชาวต่างประเทศอยู่สปปลาวคืออยู่ต่างประเทศทั่วโลก วันนี้ข้าพเจ้าเนาะอยู่หนองคายก็สิ มารีวิวให้เบิ่งเกี่ยวกับความคืบหน้าของการ ขยายเส้นทาง ยกระดับเนาะเพื่อข้าม รางรถไฟและข้าม ทาง หลวงใหญ่ทางหลวง มิตรภาพหมายเลขสองเพื่อข้ามไปจังหวัดบึงกาฬ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นทางเลียบเมืองทางเลี่ยงเมืองนี่เสาตม เบื้องซ้ายเบื้องขวามัน มันมุ่งหน้าสิไปบึงกาฬเนาะ ซ้ายๆสุดเลยมันสิกลับเข้าไป มัน หนองคายขวามือนี่มัน อันเป็น ดำๆเทคอนกรีตใหม่หั่นล่ะแม่นว่า อันสิจากอุดรสิเข้ามาสะพานมิตรภาพลาวไทยเนาะนี่ละรางรถไฟข้ามรางรถไฟตัวนี้แหละ เนาะ ถือว่าตอนนี้รถไฟกำลังมา นี่แหละที่ละมันยากตอนนี้แหละตอนมามีรถฟืนรถไฟมาที่มันต้องได้จอดไฟแดง ฉะนั้นละต่อไปเพิ่นสิบ่ให้มีการจอดไฟแดงให้มีการข้ามไปเลย ให้มีการข้ามไปเลยข้ามทางรถไฟนี่ครับข้ามทาง อันมิตรภาพหมายเลขสองหั้นนำเพื่อไปใส่เพื่อไปอุดรเพื่อไปบึงกาฬเนาะ รถไฟมาแล้ว นี่แหละ การยก เฮ็ดทางยกระดับ ซ้ายนี่มันกลับเข้าไปหนองคายขวาแล้วมันไปอุดร ต่อไปมันสิบ่ได้มีไฟแดงแล้ว พึ่งสะพานยกระดับเบิดเนาะ นี้ สิได้เลี้ยวกลับเนาะเพราะว่ามัน ข้ามบ่ได้เด้เพิ่นให้เลี่ยง ให้เลี่ยงเมืองไปเด้ ทางเบี่ยงได้เบี่ยงไปเนาะ ได้เบี่ยงกลับไป อุดร นี้ เนาะซ้ายมือนี่คันว่าข้ามซ้ายมือไปแล้วมันไปบึงกาฬแล้ว เนาะ นี่ ถ้าเป็นขวาแล้วมันกลับไป ไปสะพานมิตรภาพ ลาวไทยหันไปซื่อนี่ละแม่นไป จังหวัดอุดรธานีเนาะ อืม กำลังถือว่าถือว่าความคืบหน้าไปได้หลายสมควร ประมาณก็สิมอง สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละมันสูงนี่แหละ คันท้ายปีหน้าสิแล้วอยู่นี่คันว่าเพิ่นเล็งเนาะ คันว่า อ่าก็สิเบิดเท่านี้เนาะ YouTube เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปสิละ ทางหน้านี่ละแม่นสี่แยก อันหนองสองห้องเพิ่นเอิ้น ต่อไปหนองสองห้องในอนาคตนี่เพิ่นสิเป็น ศูนย์กลางใหญ่ และถ้าว่าความรถไฟความไวสูงมัน สำเร็จเนาะ สิเป็นอีก ห้าหก ปีข้างหน้าพุ่นแหละ สิเป็นบ่อนแว่ว่าซั่นซะไป หนองสองห้องนี่ แว่ขนส่งสินค้าต่างๆเนาะ มันสิอยู่หนองสองห้องนี่แหละ ส่งเพราะว่ามันสิแจกจ่ายเขาเอิ้นมันเป็น มัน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 เป็นแบบอัน อันนี้หยัง บ่อนแยกเนาะ นี่แหละหนองสองห้องนี่นะขวามือเลยมันเป็นรางรถไฟเด้ขวามือนี่ไปประมาณห้าสิบเมตร หรือว่าร้อยเมตรมันเป็นรางรถไฟแล้วเขาสิ อาจจะไม่เฮ็ดศูนย์กลาง โลจิสติกใหญ่อยู่นี้คันไปเฮ็ดอยู่หนองคายอั่น มันแออัดเนาะมันสิบ่เพียงพอ ก็สิมาเฮ็ดอยู่หนองสองห้องนี้เบิ่งทรงหั่นน่ะ สิเว้าหั่นเนาะ เพราะการขนส่งที่เราไปเฮ็ดอยู่ใกล้ในเมืองหลายมันก็ มันก็แออัดเนาะการสัญจรมันรถมีแต่รถเทรลเลอร์รถใหญ่ๆไปแออัดการสัญจร เพิ่นก็เลยว่าสิย้ายมาอยู่ หนองสองห้องนี้นี่ ขวามือไปนี่เลี้ยวขวาไปนี่ ประมาณนั้นร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่นะมันสิกลายเป็น อันโกดังใหญ่โลจิสติกใหญ่เนาะไป ตู้คอนคอนเทนเนอร์ต่างๆสิมาเก็บไว้นี่ ขนส่งต่างๆสิออกเข้า แถวนี้เอาไป คันแถวพุ่นแถวพุ่นมันในเมืองโพด แถวทางเลี่ยงเมืองหั่นน่ะ แต่รูปการสิเป็นแนวใดหั่นอนาคตเราก็บ่รู้ แล้วแต่ แผนการของเพิ่น ไปตาม อันนี้อันนี้แหละ ขวามือนี่แหละ เป็นชุมทางก็ว่าแม่น ขนส่งสินค้ามาแต่เชียงคานมาแต่จังหวัดเลยมาแต่ทาง เนาะมาแต่ทางภาคเหนือ ลัดมานี่โลดนะ ก็แจกจ่ายไปโลดนะ ทางหน้าเฮานี่ล่ะแม่น ด่านกวดก็ว่าแม่นล่ะด่านกวด อันชื่อว่าด่านจุดตรวจชายแดนก็ว่าแม่นล่ะ รถออกจากชายแดนระหว่าง ชายแดนมาแล้วสิออกไปจาก หนองคายไปหา อันนั้น อุดรเนาะเพิ่นก็สิตรวจอยู่นี่เป็นตัว สำคัญจุดสำคัญในการจุดตรวจเนาะ ของเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นมันบ่มีรถแล้วเพิ่นก็บ่ตรวจแล้วตอนนี้น่ะ บ่มีรถเที่ยวส่วนคันรถขนส่งมันก็แม่นว่าเพิ่นกวดอยู่บ่อนขนส่งแล้วขนส่งมันก็มาพี่บ่ บ่มันบ่เกี่ยวเนาะขนส่งเทรลเลอร์มันก็มา แต่กรุงเทพหรือว่า แต่ภาคใต้เนาะมันก็ขึ้นมาอันนั้นเขาก็ตรวจกันอยู่แล้วมาฮอดนี่มันก็บ่มีปัญหาหยัง อันนี้สินค้าลาวสมมุติสินค้าเข้า มันก็บ่ค่อยมีสินค้าลาวส่งไปไทยเนาะ ค่อยมีแล้วเพิ่นก็ มันบ่จำเป็นแล้วหั้นน่ะเรื่องตรวจนะ แต่ว่าคันถ้าว่าเพิ่นเปิดให้มีการสัญจร นักท่องเที่ยว ชาวลาวเอารถเข้ามาได้เออเวลานะเพิ่นตรวจ เพิ่นโดนๆมันก็ตรวจเทื่อนึงอันนั้นน่ะ ตรวจรถรางพาหนะ นั่นแหละ อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ใส่เพิ่นก็กวดหมดแล้ว เอาก็เบิดเท่านี้บ่มีหยังต่อไปเนาะ เนาะเฉพาะ YouTube ก็ไว้ใช้ให้พรให้พ่อแม่พี่น้องชาวลาวชาวต่างประเทศ ที่เบิ่ง YouTube หน่อย จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ เนาะ ทำมาค้าขายก็ให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย รับใช้ราชการ ก็ให้เป็นพนักงานกรรมกร ดีเด่นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนสูงๆเนาะชาวไร่ชาวนาก็ เนาะขยันหมั่นเพียรในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้รับผลผลิตหลายๆสูงๆเนาะ ไปขายก็ได้ ให้มั่งให้มีร่ำให้รวยเช่นกันเนาะ โชคดีโชคดี